สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ไม่ได้เจอกัปตันแจ็คหลายวันเลย มาเล่นอะไรเนี่ย โอ้ แกโคลนแกโคลน มอมมุงมอมแมม โอ้แบบไหนกัปตันแจ็ค ลุยงานโหดเลยงานนี้ โอ้ เล่นอะไรเนี่ยกี่วันแล้วนี่ กำลังจะทำมันๆเลยครับบอก พระมาจะยวงหน่อยไหม เจอพายุโหมกระหน่ำ สูบสระ2 วัน สูบน้ำออกนะพี่น้องเพิ่งได้มาขุดครับหลังจากหยุดไปประมาณ2 วัน เอายังไงต่อ มาได้6 ล้อมาวิ่งนี่พี่น้องย้ายดินออกมาเป็นช่วงเป็นช่วงครับ โอ้ลอกสระลอกสระ สระไม่ลึกครับนี่สระตื้นๆแต่ว่าลอก เอาดินเลนออกนะพี่น้อง ดินเลนดินโคลนออก ทีแรกมันก็แห้งแล้วแหละครับ ว่าแต่จะดีอยู่แล้ว เจอฝนมาตกใส่อีก <laughs> โอ้ ฮะ สวัสดีทักทายไปทางกัปตันแจ็คด้วย ทีมงานชอโค19ครับ ยังอยู่ที่เจ้า SK 60เหมือนเดิม หรือว่า SK 03 Mark II อันเดียวกันนะพี่น้อง จะเรียก60ก็ได้เรียก03ก็ได้นะ <laughs> โอ้สายปลายท่อใหม่นี่ตันแจ็คสายปลายท่อใหม่นะนี่ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย ติดแอร์ด้วยแต่ไม่ได้เปิด โอ้หายใจออกมันนะ ฮะ มาเยี่ยมชมกัปตันแจ็คหน่อยครับ หลังจากที่โอ้ไม่ได้มาหากัปตันแจ็ค เกือบจะ2 ถึง 3 สัปดาห์แล้วนี่ ยังไม่ได้มาโซนนี้เลยไปแต่ฝั่งนู้น ไปแต่ฝั่งทางทิศตะวันตกครับกัปตันแจ็คอยู่ฝั่งทิศตะวันออก ตอนนี้มาทำการบรรเลงนะพี่น้อง อยู่บ้านบุกแรงครับ ทักทายแซมซ้ายมาทุกคนด้วยอยู่บ้านบุกแรงนะพี่น้อง ตำบลบุกแรงครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ โซนตะวันออกนะพี่น้อง โอ้ นานๆจะได้มาฝั่งนี้ครับ กัปตันแจ็คเล่นโคลนงานรายวันเขาว่าอย่างนั้น วันเท่าไหร่นี่ น่าจะประมาณ 6-7 พันหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ถามกัปตันแจ็คกันนี่ว่า เท่าไหร่วันหนึ่งเท่าไหร่ สบายๆครับเนิบๆงานรายวัน ไม่เร่งไม่ด่วนเกินไปครับพอดีพอดีพอเหมาะพอควร ย้ายดินเลนครับ ออกถมเป็นคูสายมาน้องนี่จะทำคูครับนี่ ทำคูความกว้างประมาณ4 เมตรครับ รอบสระเลย โอ้ แกน่าจะเลี้ยงปลาครับนี่ ทำตรงนี้ไว้เลี้ยงปลานะพี่น้อง จะเอาลงประมาณ1.50 เมตรครับถามกัปตันแจ็คแล้ว ความลึกของบ่อเอาลง1.50 เมตรครับ รวมคูขึ้นไปอีกก็น่าจะประมาณ2 เมตรนั่นแหละครับ เก็บน้ำไว้เลี้ยงปลาช่วง หน้าแล้งครับหรือว่านี่ครับพี่น้องดูเลย มีแผงโซลาร์เซลล์ มีแท่งน้ำ โอ้เพียบพร้อมนะครับนี่ดูสถานที่นาตรงนี้ ทำการเกษตรครับ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นโคกหนองนามาแล้วครับแต่ก่อนนะ น่าจะเป็นโคกหนองนามาแล้วแต่ทีนี้ มาบูรณะครับ มาทำใหม่ แมคโครใหญ่เคยมาทำไว้ครับเมื่อสมัยแต่ก่อน น่าจะ 2-3 ปีที่แล้วได้ครับ ดูไปแล้วปลูกพืชปลูกผักเต็มเลย งานนี้ให้กัปตันแจ็คมาพัฒนากันหน่อยครับโอ้ ดูครับดินนงดินเหนียวดูรอยไปแล้วอันตรายครับนี่ อันตรายต่อรถติดลมเหมือนกัน โอ้ ดูหลายๆมุมครับ มาดูว่าเจ้ามาร์คทูของเรายังทำงานปกติหรือไม่อย่างไร มาเยี่ยมชมให้กำลังใจกัปตันแจ็คกันหน่อยครับ โอ้เล่นอยู่คนเดียวเลยนี่ไม่เหงาวะนี่ น่าจะเอา6 ล้อมาทอยนะพี่น้อง ดูครับบ่อก็ใหญ่ครับนี่น่าจะประมาณ1 ไร่แล้วครับ ดูไปแล้วพื้นที่ตรงนี้ กัปตันแจ็คน่าจะเล่นมาประมาณ 2-3 วันแล้วแหละนี่ ถ้าว่าฝนไม่ตกวันนั้นก็เกือบเสร็จแล้วครับแต่ว่า พายุมาฝนตกหนัก ก็เลยต้องพักไปประมาณ2 วันครับ วันนี้เริ่มงานใหม่ เอตะไมเอตะไม <laughs> ยังรวดเร็วคล่องแคล่วและว่องไวเหมือนเดิม เจ้ามาร์คทูของเรา ดูเอาพี่น้องดูเอา FC โกเบโก้ทุกท่านครับ นี่ รุ่นเก่าแต่ยังเก่าครับนี่ ทำงานไม่แพ้รุ่นใหญ่เลย หลังจากบึกบุ้งกีมาประมาณ2 เดือนแล้วนะนี่น่าจะ2 เดือนแล้วนะ น่าจะได้เป็นแสนแล้วแหละกัปตันแจ็คนี่ น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนแล้วนี่ ได้บ่อหลายลูกครับ ได้โพนหลายจุดเลย และก็ได้ดินหลายร้อยเที่ยวครับหรือว่าเป็นพันไปแล้ว <laughs> โอ้ โอ้แดดก็ร้อนจัดพี่น้องเผาหัวเผาหัวณเวลาตอนนี้ 13 นาฬิกากับอีกประมาณ30 นาทีหรือว่าประมาณบ่ายโมงครึ่งนะพี่น้อง โอ้กระเตาคลังกระเตาคลังจองปลอเลยนี่ ยายดินเลนปนดินเหนียวนะพี่น้องตรงนี้ ไม่รู้จะไปฝั่งไหนครับนี่หาร่มก่อนหาร่มก่อนครับพี่น้องสักครู่ครับ เอา มาชมมุมนี้กันหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย ทุลักทุเลเหลือเกิน โคลนทั้งนั้น โคลนดินทรายไม่ว่าพี่น้องโคลนดินเหนียวอีกต่างหาก โอ้โห กี่วันนี่กว่าจะเสร็จนี่ กว่าจะได้ออกจากบ่อนี้ โอ้ เคว้งคว้างว่างเปล่าเหลือเกิน มาทำงานคนเดียวครับนี่ โอ้ไม่มีทีมงานเลย น่าจะเอาขึ้นคูสาน่าจะมีรถไถสักคันหนึ่งครับ มาดันช่วยพอได้มีเสียงเป็นเพื่อนนะนี่โอ้มาคนเดียวเลยนี่แบบไหนนี่ งานรายวันน่าจะประมาณ8 โมงเช้า ถึง5 โมงเย็นครับประมาณนั้น น่าจะ6,000 ถึง 7,000หรือว่า 8,000นั่นแหละครับต่อวันน่าจะประมาณนั้น ครับผมว่านะ แต่ยังไม่ได้ถามตันแจ็คเลยนี่เท่าไหร่นี่ต่อวันนี่ น่าจะต้องได้ถามกัปตันแจ็คบ้างแล้วนี่ เผื่อมี FC สนใจครับ อยากจะเรียกใช้บริการทีมงานชอโค19นะครับของเรา หรือว่ากิงเกตฟาร์ม แต่งานเยอะจัดพี่น้องน่าจะไม่ว่างทำหรอก งานเยอะจัด แมคโครเล็กครับนี่ อนาคตข้างหน้า มีแนวโน้มที่จะเอาคันใหญ่นะพี่น้อง เดี๋ยว เก็บงบประมาณก่อนรวบรวมงบประมาณก่อน น่าจะไม่นานเกินรอครับกัปตันแจ็คให้รายละเอียดมานะคร่าวๆ ทักทายพี่น้องรถขุดรถดำด้วยนะครับสังกัดทีมงานชอโค19ทุกท่าน อยู่ตรงไหนกันบ้างครับตอนนี้โอ้ มาได้มาเยี่ยมเยียนหลายวันเลย มาขุดสระเฉยเลยนี่ ขุดสระลอกดินโคลน ตรงเตงใช้ตัวเก่ามันสลักอาดใหม่วะ โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว แถวที่อื่นนี่ งานชั่วโมงเท่าไหร่ครับรถขุดขนาดนี้ งานชั่วโมงหรือว่างานรายวัน แถวถิ่นอื่นอำเภออื่นหรือว่าจังหวัดอื่นนะพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ครับ คอมเมนต์มาบอกล.โหลนหน่อยนะ เผื่อได้ข้อมูลครับ โอ้ สรุปแล้วยังรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีแค่คุณภาพครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา ท่านมิชลินยังอยู่เหมือนเดิม นาซงนาซ่า มีเพิ่มมาคือปลายท่อครับท่อเสีย ที่เห็น <laughs> พอได้มาพูดมาคุยครับนี่ มาเยี่ยมมาตั้งแจ็คหน่อยพอได้เป็นเพื่อนครับแก้เหงาแก้เหงา ขุดดินอยู่คนเดียวเลยหนิวเท่าแก่ก็ไม่อยู่ แต่ของนาก็ไม่เห็น โอ้แบบไหนนี่ แค่ชนหลอดซัดบิ๊กบอสเลย น่าจะเอาเปลมาผูกนอนแล้วนี่ โอ้ ไม่รู้ว่ากัปตันแจ็คกินข้าวหรือยังนี่ ยังไม่แน่ใจนะพี่น้องนี่ ยังไม่ได้ลงมาเลยงานรายวันงานชั่วโมงเขาก็อยู่กับรถทั้งวันแหละครับ น่าจะไม่ได้ลงมา จนกว่าจะถึงเวลาพักเขาว่าอย่างนั้น นี่ครับ เที่ยงธรรมและเที่ยงตรงต่อเวลาต้องยกให้เขาพี่น้อง ไม่ใช่เวลาพักเขาไม่พักแน่นอน จัดเต็ม น่าจะอยู่อีกประมาณ 3-4 วันนั่นแหละครับนี่ น่าจะยังไม่ไปไหนหรอกนี่ แกจะเอาดินเลนขึ้นนะพี่น้องเอาดินเลนเสร็จแล้วก็จะเอาลงไปครับชั้นหนึ่ง จะเอาลงไปอีกประมาณสัก1 เมตรครับ ดินเลนตรงนี้ก็ประมาณสัก50 เซนได้ครับ เขี่ยเอาขึ้นก่อน เขี่ยมาจากตรงกลางเลยครับนี่ทยอยมาทยอยมา ก็ ฝากนะครับพี่น้องเพื่อนๆหรือว่า FC ของล.โหลน ท่านใดที่ มองหารถขุดเล็กๆนะพี่น้อง เรียกใช้บริการ เอาไปขุด ลอกหนองน้ำขุดลอกสระถมที่หรือว่า ทำอะไรก็ได้ครับในงานของท่านถ้ามองหาอยู่ก็ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับนี่ เพื่อผมจะได้ถามกัปตันแจ็คว่าพอมีเวลาไปทำให้หรือเปล่าอะไรยังไงพี่น้อง พูดคุยได้ครับนี่ราคากันเอง ทีมงานนี้เราลดรับประกันเลยคุณภาพ กัปตันแจ็คฝีมืออยู่แล้ว นะครับชอโค19นะพี่น้อง นะ พอได้เห็นพอได้ พบกันครับ โอ้ไม่มีอะไรมาพี่น้องไม่มีอะไรให้ดูเลยมีช็อตดงช็อตเด็ดแล้วนี่ไม่มีรถดำ นะครับ พอได้มาเล่นกับตัดแจ็คก็พอครับวันนี้ ฮะ อู้กระเตาครั้งเนาะปัวนาเรา เนื้อไม่ยงไม่ยงอย่าเพ้ออย่าเพ้อ เดี๋ยวกัปตันแจ็คให้ดูความร้อนนะพี่น้อง สักครู่สักครู่ครับ เดี๋ยวจะว่าผมพูดเล่นเรื่องจริง เนื้อ อ๋อ แต่ว่าแต่งานชั่วโมงงานรายวัน
เกียร์โคเลย
ไอ้สนี่ไหนเมื่อแต่ไงสนี่
เดี๋ยวนะ วันละ5,000
อู้วันละ5,000โอ้ผมนึกว่าวันละ 6-7 พันไปน้องเขาเอาวันละ5,000เอง อู้รถ60นะพี่น้องทำงานแบบนี้
แล้วเกียร์กู
โอ้ แล้วกาไปเลยเป็นยังไงเนี่ย
ตลาดนะ
ฮะ
แกวะตลาด
แต่ละ
ตลาดก็ของสโลแกน
อ๋ออันนี้จะโดนไหนเนี่ย อ๋อ ครับ อันนี้จะย้ายตรงกลางก่อนนะพี่น้องแล้วก็ กัปตันแจ็คบอกว่าเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ดึง slope ครับ slope ข้าง ย้ายพวกนี้ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นโคลนครับ โอ้ สู้ๆกันไปครับพี่น้องดูโคลนดูเลนดูเอาเลย อันนี้ต้น เขาทอเสือมันต้นแบบนี้ เรียกต้นอะไรครับ โอ้ต้องไปเรื่อยๆครับเครื่องยนต์ร้อน โอ้ ลุยๆสู้ๆกันไปครับให้กำลังใจกัปตันแจ็คเลยครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับเพื่อนๆในช่อง YouTube ของผมนะครับ ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ